สวัสดีค่ะทุกคนที่เพิ่งเห็นกันไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแปรงขน การตัดขน การเป่าขน หรือแม้กระทั่งการดูดฝุ่นเนี่ยมาจากเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะคะ นี่คือเครื่องดูดขนแล้วก็แต่งขนจากแบรนด์ oneisall รุ่น BM1 นะคะ ทุกฟังก์ชันที่เขาอัดมาเนี่ยจะสามารถใช้งานได้จริงไหม การหวีขนเป็นยังไง การเป่าขนแมวจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเฮนรี่จะมารีวิวให้ฟังอย่างละเอียดเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจัดการขนน้องก่อนนะคะ <laughs> กำลังเพลิน นี่ ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อค่ะ ไปหมดแล้ว เราจะแบ่งการทำงานหลักๆออก 2 part นั่นคือ 1 การแปรงและก็ดูดขนเข้าไปในเครื่อง ซึ่ง part เนี่ยจะมีให้เล่น 5 หัวด้วยกันนะคะ กับ 2 คือ part ของการเป่าขนแมวที่มีหัวเป่าให้ 3 หัวด้วยกัน รวมแล้วนะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องเป่าขน แปรงขน ตัดขนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูดขนเข้าไปเลยแบบ 8 in 1 นะคะ ซึ่งข้อกังวลแรกที่เข้ามาในหัวของเฮนรี่เลยเนี่ย โดยเฉพาะใน part ของการแปรงและก็ดูดขนไปด้วย คือแมวจะยอมกันหรอ น้องจะกลัวเสียงดูดกันไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเฮนรี่ได้ใช้แบบจริงๆจังๆ เฮ้ย ของแบรนด์นี้มัน work จริงๆนะคะ เดี๋ยวเฮนรี่จะมาค่อยๆเล่าให้ฟังว่าทำไมแบรนด์นี้มันถึงใช้งานได้จริงไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ part แรกกันก่อนนะคะ นั่นคือการแปรงขนแล้วก็ดูดขนเข้าไปในตัวนั่นเองค่ะ เริ่มจากฟังก์ชันของการแปรงและดูดขนแมวกันนะคะ ใช้ไม่ยากเลยทุกคน ลองวันเดียวก็ทำเป็นละสนุกมาก ข้อดีหนักๆของแบรนด์นี้คืออะไรรู้ไหมคะ แรงดูดที่เบาที่สุดของเขาอะค่ะ มันเบามาก เดี๋ยวเฮนรี่จะเปิดให้ฟังนะคะว่าเบาที่สุดของเขาอะประมาณไหน ไม่แน่ใจว่าได้ยินกันไหมนะคะ เอาเป็นว่าเสียงที่เบาที่สุดของเขาอะค่ะ มันเบามากเนี่ย แมวยืนมองกันเฉยคือไม่ได้ตกใจกันเลยนะคะ เอาเป็นว่าเสียงเบากว่าหลายๆแบรนด์ที่เฮนรี่เคยใช้มานะคะ อันนี้จะดังขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็คือจะดูดแรงมากๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครซื้อตามเนี่ยก็ไปปรับการใช้งานตามความเหมาะสมของแมวตัวเองแล้วกันนะคะ แนะนำให้เริ่มจากการปิดเครื่องไปก่อนนะคะ คือยังไม่ต้องเปิดลองหวีไปก่อน พอน้องชินแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มจากการเปิดเบาสุดก่อนนะคะ มาทีนี้มารีวิวหัวแปรงแต่ละหัวกันค่ะ อันแรก Pin Brush นะคะ หยิบตัวนี้มาพูดถึงก่อนเลย เพราะว่าจะเหมาะกับ Daily Use มากที่สุดเนาะ คือจะเหมาะกับการเอามาแปรงตัวน้องแมวเนาะ คือถ้าจะเอามาหวีแถวหน้าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ เพราะหน้าหวีจะใหญ่นิดนึง แต่คุณภาพหมุดเนี่ยดีมาก ไม่คมไม่บาดผิวแน่นอน ลูกใครที่ขนร่วงหนักๆอยากให้ลองนะคะ เพราะว่าตอนหวีขนจะไม่ฟุ้งอะค่ะ อันนี้คือข้อดีเลย เพราะว่ามันจะเกาะอยู่ที่หมุดนี่แหละ เวลาจะดูดเข้าไปก็กดปุ่มเพื่อให้ขนถูกดูดเข้าไปนะคะ แล้วก็ช่วยแงะขนที่ยังติดอยู่เข้าไปหน่อยเป็นอันจบ ทีนี้มาดูหวีที่เหมาะกับการสางขนตายกันบ้างดีกว่า นั่นคือ De-shedding brush นั่นเองนะคะ เห็นว่าอันนี้คือ favorite ของเฮนเลยนะคะ มันพอดีตัวแมวดีอะคือเล่าอย่างนี้ก่อนว่าหวี de-shedding ทั่วไปเนี่ยมันมักจะมีความแหลมคมนะคะ หวีแล้วแมวไม่ชอบเลยเพราะว่าน้องน่าจะเจ็บกัน แล้วยิ่งถ้าใครลงน้ำหนักมือไม่ค่อยถนัดนะคะ คือตัดเส้นขนได้เลย ซึ่งตัวนี้ทำออกมาดีมากนะคะ เป็น feeling ของการหวีไปอย่างสบายๆ เปิดแรงดูดเบาสุดนั่งหวีเพลินๆไปนะคะ แมวชอบมากถึงขั้นเขาอ้อนให้เฮนรี่หวีต่อคิดดู แต่ว่าแนะนำให้ใช้นานๆทีนะคะ 2 สัปดาห์ครั้งกำลังดีเลยค่ะ ต่อไปหัว roller นะคะ การทำงานคล้ายกับลูกกลิ้งทั่วไปเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการรูดขึ้นรูดลงเพื่อให้ขนเนี่ยถูกดูดเข้าไป มันอาจจะรูดไม่ทันใจเท่าลูกกลิ้งทั่วไปนะคะ แต่เห็นว่ามันก็มีข้อดีนะ ตรงที่ช่วยลดความน่าเบื่อในการต้องคอยฉีกเศษกระดาษทิ้งเรื่อยๆ ลดขยะด้วยนะคะ ต่อไปแบตเตอเลี่ยนค่ะ โอ้ยเยอะมาก อันนี้คือยังไม่หมด part แรกเลยนะคะ แต่ว่าหัวยังไม่หมดเลยเยอะจริงๆนะคะ คือจะบอกว่าเครื่องที่รีวิวอยู่เนี่ยราคาแค่ 4,000 ปลายๆนะคะ แต่ว่ามันเยอะมากมายไปหมดเลยอะและแบตเตอรี่เขาคือคุณภาพไม่ก๊องแก๊งอะพูดเลย เห็นว่าใครเลี้ยงน้องหมาน่าจะสะดวกมากๆนะคะ แต่แมวก็ใช้โกนขนอุ้งเท้าได้เหมือนกันค่ะ ใช้ trim มังคุดแมวได้โดยไม่ต้องเสียเวลามาดูดขนที่ร่วงตามพื้นเลย ยังไม่หมดนะคะ มีหัวดูดฝุ่นมาให้ด้วย <laughs> โอ้ย เยอะมาก ก็คืออันนี้ก็คือหัวดูดฝุ่นนั่นแหละทุกคน จะเอาไปดูดตามซอกตามอะไรก็คือตามใจเลยนะคะ อยากไปใช้งานแบบไหนก็ใช้ได้เลย มันคือหัวดูดฝุ่นนั่นแหละ อ่ะรีวิวหมดละนะคะสำหรับ part แรกมีทั้งหมด 5 หัวด้วยกันนะคะ ทุกคนว่าคุ้มไหมยังไม่ต้องตอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ part ของการเป่าขนกันต่อก่อนว่าจะเป่าขนแมวรอดหรือเปล่าเอ่ยสำหรับ oneisall BM1 เครื่องนี้ค่ะเฮนรี่ได้ชวน groomer มาลองเครื่องนี้เลยนะคะ เราจะได้ฟังในมุมมองของคนที่ผ่านการเป่าขนแมวบ่อยๆเนาะว่าสำหรับเขาเนี่ยเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง โดยเครื่องนี้เราสามารถปรับความร้อนได้ตั้งแต่ 35-65 องศาค่ะ ซึ่งช่วงต้นเนี่ยค่ะ เราจะเอาหัว narrow มาเป่าช่วงที่ขนยังหมาดๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะกระจายลมได้ดี ช่วยเป่าให้ขนที่มันจับตัวเป็นช่อๆเนี่ยแตกตัวสวยขึ้นได้นะคะ มือใหม่หัดอาบน้ำแมวตัวนี้ใช้ง่ายนะคะ เพราะว่าลมมันจะกระจายได้โอเคเลยส่วนหัว round อันเนี้ยค่ะ มันจะเหมาะกับการไดเฉพาะจุดมากกว่านะคะ เวลาที่ลมมันออกมาเนี่ยค่ะ มันจะให้ความรู้สึกที่ลมออกมาแรงกว่า ดังนั้นถ้าจะใช้ในการไดเฉพาะจุดเนี่ยค่ะ แนะนำให้ปรับแรงลมลงมาหน่อยนะคะ เช่นที่หน้าเนี่ยก็ปรับให้เบาลงได้เลย ระยะการถือไดก็ส่งผลนะคะ คือถ้าหัวไดอยู่ใกล้เนี่ยจะเห็นเลยนะว่าลมมันจะแคบ แต่ว่าพออยู่ไกลเนี่ยตัวลมมันก็จะกระจายตัวได้มากขึ้นกับอีกหัวหนึ่งคือหัว diffuser นะคะ หรือว่าหัวกระจายลมที่จริงๆเขาตั้งใจทำมาให้กับพวกน้องหมาน้องแมวขนยาวหนานะคะ แต่พอลองใช้แล้วจริงๆขนสั้นก็เป่าได้นะคะ ข้อดีคือหัวไดเนี่ยจะปรับองศาตามข้อมือเรา คือหักข้อมือยังไงเนี่ยลมก็ทิศทางนั้นเลย คือที่อธิบายมาเนี่ยค่ะจะสื่อว่ามันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะ ว่าเราจะต้องใช้แบบนี้ไดแบบนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้ว groomer เขาก็แนะนำว่าให้ดูที่น้องแมวเป็นหลักด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นแมวที่เครียดง่ายไหม ถ้าเครียดง่ายก็จะลองใช้เป็นตัว narrow เป็นหลักหรือเปล่า หรือว่าถ้าอยากใช้หัวกลมๆแบบเนี้ยเป็นหลักเราก็อาจจะถอยห่างจากน้องแมวมากขึ้นนะคะ ตัวลมมันจะได้กระจายได้มากขึ้น ซึ่งข้อดีที่รู้สึกได้เลยเนี่ยคือเสียงไดเบามากๆเลยนะคะ ตอนไดอยู่เนี่ยแมวบางตัวของเฮนยังมานั่งเล่นอยู่แถวเครื่องเป่าเลยค่ะคิดดู เฮนจะไม่เอาไปเทียบกับไดร์ grooming จ๋าๆตรงๆนะคะ ยังรู้สึกว่ามันเป็น product คนละประเภทกันยังแอบเหลื่อมๆกันอยู่นิดนึงอะ่ะ อย่างน้องโบ๊ทเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะคะ คือบริเวณลำตัวเนี่ยแห้งไวอยู่ มาใช้เวลาตอนเป่าเก็บตามซอกนี่แหละ แต่ก็ถือว่าไวอยู่ดีนะ ขนก็ออกมาสวยด้วย อาจจะไม่สวยเท่าการเป่าที่มาจากไดร์ grooming โดยเฉพาะนะคะ เพราะอันนั้นคือลมเขาจะแรงมากๆ รุ่นนี้นะคะจะเหมาะกับการใช้เองที่บ้านมากกว่านะคะ คือถ้าเกิดว่าไดร์มันไม่ดีเนี่ยเป่ายังไงขนมันก็ยังจับตัวเป็นช่ออยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เฮนรี่ให้ผ่านนะ แล้วก็เป่าขนออกมาได้สวยด้วย แต่ว่า groomer เขาก็บอกนะคะว่าทั้งเนี่ยการเช็ดขนให้หมาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนเป่าขน สภาพขนน้องการเลือกลงแชมพูต่างๆเนี่ยส่งผลกับขนหมดเลยนะคะ ความเห็นเฮนรี่ตอนแรกเนี่ยนึกว่าไดจะเอาโบไม่อยู่ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่านางก็ขนหนาอยู่ แต่สรุป finishing ขนที่ออกมาก็คือเฮนชอบเลย จบการรีวิวเรียบร้อยค่ะ คือเฮนรี่ว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น part ของการแปรงขนนะคะ การเป่าขน การตัดขน คือทุกอย่างใช้ได้ดี ใช้ได้จริงหมด คือใช้แล้วชีวิตง่ายขึ้นนะคะ แล้วในราคา 4,000 ปลายๆ เห็นว่าได้ขนาดเนี้ยถือว่าคุ้มนะ โดยเฉพาะใน part ของการที่เขาอ้อนอะเวลาที่เราแปรงขนเขาแล้วเขาอ้อนให้เราแปรงต่อเฮนรี่ว่า part เนี้ยคือคุ้มใจสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเฮนรี่จะแปะพิกัดสินค้าเอาไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายคนดูเร็ว ไม่ <laughs>